อีกไม่ถึงเดือนนะก็จะเข้าพรรษาแล้ว เตรียมคิดนะว่า ในพรรษานี้เราจะทำอะไร ที่ดีๆที่เป็นกุศล ให้เกิดกับชีวิตของเรา หรือกับคนที่อยู่รอบข้าง หรือไกลออกไปก็ได้ นะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ สำหรับชาวพุทธ พูดถึงการเข้าพรรษานี่ก็ ทำให้นึกถึง สมัยพุทธกาลนะ มีสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประทับอยู่ที่ เชตวันนะ เชตวันวิหาร เมืองสาวัตถี จนกระทั่งใกล้เข้าพรรษา พระองค์ก็ ตั้งใจว่าจะไปจำพรรษาที่อื่น ปรากฏว่าพอพระเจ้าประเสนทิโกศล ทราบเข้าเนี่ยก็ อยากจะกราบนิมนต์ให้พระองค์เนี่ยอยู่ประทับจำพรรษาที่ เชตวันต่อ นะ ไปทูลขออาราธนานิมนต์ พระองค์ก็ ปฏิเสธนะ ก็เรียกว่าเตรียมตัวแล้วล่ะนะเตรียมตัวที่จะเดิน ไปประทับที่อื่น ฝ่ายอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยพอทราบนะก็ ร้อนใจนะ ก็ไปกราบทูลนิมนต์นะ ให้เสด็จ อยู่ที่ เชตวันวิหารต่อ แต่พระองค์ก็นะ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนใจ บังเอิญเนี่ย นางทาสี คนหนึ่งเนี่ยของอนาถบิณฑิกะ ชื่อนางปุณนาทราบเข้า ก็เลยขออาสา ว่าจะไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ให้เสด็จประทับที่ เชตวันต่อ ไปขอจาก อนาถบิณฑิกะ คนอื่นนี่พอทราบนี่ก็คิดว่าเนี่ยโอ้ ขนาดพระเจ้าปเสนทิโกศลอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ทูลอาราธนานิมนต์ พระพุทธองค์ก็ยังไม่เปลี่ยนใจเลย นางปุณณาซึ่งเป็นนางทาสี จะทำได้อย่างไรนะ แต่ว่านางก็ตั้งใจแล้วนะ ก็เลยรีบนะ รีบเดินไป แล้วก็ไปทันนะขบวน ของ พระพุทธองค์ซึ่งกำลังจะ เดินออกจาก สาวัตถี แล้วก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์เนี่ยเป็นคนยากไร้ ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นในการเลี้ยงชีพ ไม่มีความสามารถในการจะถวายทานนะ แก่พระพุทธองค์ได้ แต่ถ้าหากว่าพระองค์จำพรรษาที่เชตวันนะ ข้าพระองค์ก็ รับปากว่าเนี่ยจะ บำเพ็ญธรรม นะ จะ ให้ทาน จะรักษาศีล นะ ตลอดทั้งพรรษาเลย บอกว่าผู้เจ้าเนี่ย พอได้ฟังเช่นนี้นะพระองค์ก็ เปลี่ยนใจนะ ตกลง จำพรรษานะที่ เชตวันต่อ นี่คนก็ประหลาดใจมาก เพราะขนาดพระเจ้าปเสนทิโกศลยังทำไม่ได้เลยนะแต่ว่านางปุณณา ทำได้ พอได้เวลาจำพรรษาเนี่ย เข้าพรรษาเนี่ยนางปุณณาก็ปฏิบัติตามที่ได้ขอเอาไว้ตามที่ได้รับปากเอาไว้ รักษาศีลฟังธรรมแล้วก็ ทำมากกว่านั้นนะคือ เจริญภาวนาไปด้วย ปรากฏว่าในพรรษานั้นเองก็ได้บรรลุธรรมเป็น พระโสดาบัน ผลจากการที่นางเนี่ยสามารถจะทูลเชิญ อาราธนานิมนต์ให้พระเจ้าเสด็จประทับที่เชตวันได้เนี่ย ก็ได้รางวัลจากอนาถปิณฑิกะนะ คือให้นางเป็นอิสระ เป็นเสรีชน นางก็เลยนะถือโอกาสนะ บวชเลยนะบวชเป็นภิกษุณี นะแล้วก็ ทั้งปฏิบัติธรรมทั้งฟังธรรมจากผู้เจ้าแล้วก็พระสงฆ์สาวก ในที่สุดก็ บรรลุธรรมบรรลุอรหัตผลนะ เป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็เป็นเกร็ดนะ เล็กๆที่น่าคิดเหมือนกัน นะ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงรับฟังนะ คำอาราธนา ของ นางทาส ในขณะที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดีอนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็ดีนี่นะ ทูลเชิญอาราธนาไม่สำเร็จนะ แต่ว่านางทาสีซึ่งเป็นคนเล็กคนน้อยเนี่ย นะ กลับทำให้พระองค์เนี่ยนะ เปลี่ยนพระทัยได้ ในแง่หนึ่งก็ชี้เห็นว่าพระองค์ก็ นะ ไม่ได้มองคน ด้วยฐานะนะจะเป็นพระราชาจะเป็นเศรษฐี หรือยาจกเข็นใจนี่ก็ มีความ สำคัญเท่าๆกัน การที่พระองค์เนี่ย รับอาราธนาของนางปุณณาเนี่ย จะว่าพระองค์นี่มีเมตตากรุณาก็ได้ แต่ว่าถ้ามองให้ลึกเนี่ย เป็นเพราะพระองค์เนี่ย เห็นแก่พระธรรมนะ อยากจะส่งเสริมธรรมให้เกิดขึ้นกับนางปุณณา นางปุณณานี่เป็นปุถุชนนะแต่ว่ามีศรัทธา ในเมื่อนางปุณณารับปากว่าเนี่ยเมื่อจำพรรษาแล้วเนี่ยในพรรษานี้พระองค์ถ้าพระองค์จำพรรษานี่ นางก็จะ ทำความเพียรรักษาศีล พระองค์เนี่ย ทรงเคารพพระธรรมนะ ไม่เพียงแต่ทรงมีพระกรุณา ต่อนางปุณณาแต่ทรงเคารพพระธรรมอยากส่งเสริมธรรมให้เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นกับใครก็ตามนะ จะเป็นพระราชาหรือยาจกนะก็มีคุณค่าทั้งนั้น ในเมื่อ การส่งเสริมธรรมของพระองค์เนี่ยมันมีความหมาย พระองค์ก็เลยรับปาก อันนี้ก็ในแง่หนึ่งก็เป็นการแสดงความเคารพพระธรรมนะของพระองค์ พระพุทธองค์นี่ทรงเป็นมหาบุรุษนะแต่ว่าทรงมีความเคารพพระธรรมมาก ไม่ว่าธรรมนั้น จะอยู่ในใจของใครก็ตาม แม้กระทั่งการแสดงธรรมเนี่ย จะเป็นปุถุชนหรือพระสาวกแสดงธรรมพระองค์ก็เคารพ เวลา พระสาวกแสดงธรรม ใน อาคารที่เราสันถาคารเนี่ย พระองค์จะเสด็จเข้าไปพอดีเลยพอรู้ว่ามีการแสดงธรรมพระองค์ก็หยุดนะ หยุดแล้วก็หยุดแล้วก็รอ ยืนรอแล้วก็ฟังธรรมไปด้วย ที่พระองค์ไม่เข้าไปเพื่อไม่ให้การแสดงธรรมนั้นสะดุด บางครั้งพระองค์ยืนรอนี่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะเพราะว่าการแสดงธรรมยืดยาวมาก ยืนรอจนเมื่อยเลย นะจนปวดจนเมื่อยเลย แต่นี่พระองค์ก็ทรงทำเพราะทรงเคารพพระธรรมนะ อันนี้พวกเราฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ ให้เราเรียกว่าโหขนาดพระเจ้านี่ยังเคารพพระธรรมเลย และเรานี่นะ จะไม่ทำเช่นนั้นเชียวหรือ เคารพพระธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงการ กราบไหว้ บูชาด้วยอามิสหรือว่าการยก ขึ้นหิ้งนะ แต่หมายถึงการน้อมนำมาปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นกับตน แล้วก็ รวมไปถึงการส่งเสริมให้คนอื่นนะ เขามีธรรมะด้วย ถ้ามีช่องทางใดที่เขาจะมีธรรมะมากขึ้น หรือธรรมะจะเจริญงอกงามก็ส่งเสริมเขา นะอย่างที่พระเจ้าเนี่ยทรงทำเป็นแบบอย่างนะ ทรงตัดสินใจจำพรรษาเพราะว่าเป็นโอกาสนะที่ จะทำให้นะนางปุณณาได้ บำเพ็ญหรือเจริญ ปฏิบัติธรรมนะอย่างจริงจังตามที่รับปาก ถ้านางไม่รับปากหรือไม่เสนอแบบนี้พระองค์ก็ คงไม่สนใจนะ แต่เมื่อนางรับปากว่าเนี่ยจะรักษาศีลจะฟังธรรม จะปฏิบัติธรรมนะ แม้จะเป็น แค่ปุถุชนคนเล็กคนน้อยเนี่ยแต่ถ้าหากว่าธรรมะสามารถจะเจริญงอกงามในใจเขาได้ มีโอกาสที่จะทำเช่นนั้นได้พระองค์ก็ส่งเสริมนะ แล้วเราก็ควรจะเจริญรอยตามพระองค์ด้วย ด้วยการเคารพพระธรรม น้อมนำธรรมะมา ปฏิบัติให้เกิดขึ้นกับตนไม่ต้องรอ เข้าพรรษาเลยก็ได้ทำเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีช่องทางใดโอกาสใดที่จะส่งเสริมผู้อื่น ให้เขามีธรรมะ ก็ทำ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าธรรมะแล้วเนี่ยนะไม่ว่าจะ เกิดขึ้นกับใคร ที่ไหนก็ล้วนแต่มีคุณค่าทั้งนั้น เราก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน กัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ทันติอายุวันโนสุขังพลังทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ